สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART สุดยอดอาหารบำรุงเลือด วันนี้จะมาพูดถึง 5 อาหารบำรุงเลือดที่สามารถช่วยในการป้องกันเลือดจางได้ ใครที่เป็นโลหิตจาง เลือดจาง เนื่องจากไม่แข็งแรง เหนื่อยง่าย หน้ามืด วิงเวียนศีรษะแบบนี้ ยังจะบริจาคเลือดไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการบำรุงร่างกายให้เราแข็งแรง ด้วยอาหารดีๆ ที่จะสามารถช่วยบำรุงเลือดได้ทำให้เลือดเรามีความเข้มข้นขึ้น และก็เป็นการป้องกันโลหิตจางแบบนี้ แล้วอาหารอะไรล่ะครับที่จะสามารถช่วยในการป้องกันโรคโลหิตจาง ถือว่าเป็นอาหารสุดยอดในการบำรุงเลือด วันนี้เราก็มาฟังกันดีกว่าว่า ถ้าเกิดเรามีภาวะของโลหิตจางแล้วเนี่ย เราควรจะรับประทานอาหารประเภทอะไรให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้โลหิตเราไม่จางหรือเลือดเราไม่จางนั่นเอง ข้อแรกเลยครับ เกี่ยวกับพวกตับสัตว์ เนื้อสัตว์ เลือดสัตว์แบบนี้ อาหารเหล่านี้โดยปกติจะมีธาตุเหล็กสูง เพราะฉะนั้นเจ้าธาตุเหล็กเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการบำรุงโลหิต ธาตุเหล็กที่มาจากสัตว์ลำไส้ก็จะดูดซึมไปใช้ได้มากกว่าธาตุเหล็กที่มาจากพืชด้วย ดังนั้นการรับประทานพวกเนื้อสัตว์ ตับสัตว์ เลือดสัตว์พวกนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ 2. ผักใบเขียวเข้ม อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ค่อยรับประทานเนื้อสัตว์ก็สามารถที่จะรับประทานผักใบเขียวเข้มได้ หรือเขาเรียกว่าทานมังสวิรัติ คนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยก็คือจะไม่รับประทานเนื้อสัตว์ครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีก็คือเลือกผักใบเขียวเข้ม แม้ว่าธาตุเหล็กที่ได้จากพืชเนี่ยอาจจะไม่มากเท่ากับสัตว์ แต่ก็ควรรับประทานก่อนที่จะอยู่ในภาวะการขาดธาตุเหล็ก ส่วนผักที่แนะนำได้แก่คะน้า บรอกโคลี ผักบุ้ง หน่อไม้ฝรั่ง ผักโขมนะครับ เมื่อร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กจากพวกพืชไปได้ใช้ได้น้อย เราจึงควรรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีสูงควบคู่ไปด้วย เพื่ออาศัยกรดเกลือในกระเพาะอาหารและวิตามินซีในการดูดซึมธาตุเหล็กไปใช้ อาหารที่มีวิตามินซีสูงก็คือพวกส้มมะละกอฝรั่งมะนาวแบบนี้นะครับ 3. ไข่ เป็นอีกหนึ่งอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่าง ส่วนใหญ่ก็คือโปรตีน แต่ก็ยังมีปริมาณของธาตุเหล็กในการช่วยบำรุงโลหิต ให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ โดยเฉพาะไข่แดงจะมีธาตุเหล็กสูงกว่าไข่ขาว 4. ธัญพืชต่างๆ ถั่วชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแดง ถั่วดำ แอลมอนด์ รวมไปถึงข้าวโอ๊ต จมูกข้าวสาลีก็เป็นแหล่งอาหารที่นอกจากจะมีโปรตีนที่ดีต่อการเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้ว ธาตุเหล็กก็ยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง แล้วก็เป็นการบำรุงโลหิตอีกด้วย 5. อาหารทะเล อาหารทะเล อย่างพวกปลากุ้งปลาหมึกปูก็อุดมไปด้วยโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆมากมายรวมไปถึงธาตุเหล็กที่ช่วยในการบำรุงโลหิตแต่ก็อย่ารับประทานมากเกินไปเพราะอาหารทะเลที่อร่อยๆก็มักจะมีปริมาณแคลอรี่และคอเลสเตอรอลที่สูงตามไปด้วยนั่นเอง คราวนี้เราไปดูในส่วนของพวกผลไม้บ้างอันนี้5อย่างนะครับหลักๆก็คือ พวกเนื้อสัตว์ตับสัตว์เลือดสัตว์ ผักใบเขียวไข่ธัญพืชอาหารทะเล คราวนี้เรามาดูในส่วนของผลไม้กันบ้างนะครับผลไม้ที่สามารถบำรุงเลือดได้อย่างแรกเลยเรียกว่าทับทิมมีการวิจัยในประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าไอตัวทับทิมเนี่ยสามารถที่จะรักษาผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยคุณสมบัติช่วยกักเก็บเซลล์เม็ดเลือดแดงโดยให้ผู้ป่วยเบาหวานจำนวน10คนดื่มน้ำทับทิมคั้นสดวันละ1แก้วหรือประมาณ6ออนซ์เป็นเวลา3เดือนผลคือร่างกายมีระดับอินซูลินในกระแสเลือดลดลงระบบไหลเวียนโลหิตเป็นปกติขึ้นอาการมึนงงอ่อนเพลียและผมร่วงลดลงอีกทั้งผิวพรรณก็สดใสขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นผลไม้ที่ช่วยบำรุงเลือดอันแรกคือทับทิม อย่างที่2คือแก้วมังกรแก้วมังกรเนี่ย อุดมไปด้วยโปรตีนที่ช่วยเติมร่องรอยผิวให้ดูเรียบตึง โดยมีงานวิจัยนะครับว่าแก้วมังกรเนื้อแดงเนี่ยดีต่อระบบไหลเวียนโลหิตและมีธาตุเหล็กอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะสำหรับการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง นอกจากนี้แล้วไฟเบอร์ในผลแก้วมังกรก็ยังช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงบริเวณช่องคลอดบรรเทาอาการตกขาวที่ผิดปกติด้วย พวกนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการที่จะ แก้ปัญหาโรคโลหิตจางก็เป็นตัวหนึ่งที่มีธาตุเหล็กนั่นเองครับอย่างที่3สตรอเบอรี่ ด้วยคุณสมบัติของวิตามินซีที่อยู่ในผลของสตรอเบอรี่ช่วยบำรุงเซลล์เม็ดเลือดแดง เมล็ดเล็กๆที่อยู่ในเนื้อสตรอเบอรี่ก็ช่วยลำเลียงออกซิเจนในกระบวนการขจัดเลือดเสียนอกจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Food Chemistry พบว่าอาสาสมัครผู้บริโภคสตรอเบอรี่สดทุกวันประมาณ2ถ้วยตวงติดต่อกันประมาณ1เดือน มีผลการตรวจเลือดพบว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นอย่างเป็นปกติมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้ผิวพรรณเนี่ยภายนอกดูเรียบเนียนเปล่งปลั่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกผลไม้ประเภทหนึ่ง ต่อมาเรามาดู กล้วย ด้วยคุณสมบัติของแร่ธาตุแมกนีเซียมที่อุดมอยู่ในกล้วยช่วยบำรุงผิวที่ขาวซีดให้กลับมาเปล่งปลั่งดูมีเลือดฝาดจากผลงานวิจัยที่ถูกตีพิมพ์ใน American Journal of Epidemiology เผยว่าการบริโภคกล้วยก็เป็นประจำก็ช่วยส่งผลต่อสุขภาพเลือดด้วยช่วยลดความเสี่ยงของโรค ลูคีเมียมะเร็งเม็ดเลือดขาวโดยเฉพาะในเด็ก และสุดท้ายครับอย่างที่ 10 และแตงโมจากผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเลนาดาในสหรัฐพบว่าหากบริโภคแตงโมเพียงครึ่งผลต่อวันดีต่อระบบไหลเวียนโลหิตเพราะกรดอะมิโนอาร์จิโนที่ร่างกายเปลี่ยนให้เป็นสารไนตริก ออกไซด์ทำให้เลือดสมบูรณ์ขึ้นร้อยละประมาณ 22 จึงช่วยป้องกันภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายและภาวะหลอดเลือดแข็งตัวด้วยไม่ใช่แค่ธาตุเหล็กและโปรตีนเท่านั้นนะครับที่ช่วยให้อวัยวะภายในของเราผลิตเลือดได้อย่างเป็นปกติแต่ก็ยังมีวิธีง่ายๆอีกก็คือการดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยครั้งในแต่ละวันซึ่งจะช่วยให้เลือดของเราไม่มีลักษณะข้นเหนียวจนเกินไปนอกจากนี้ก็ยังต้องทำการกายบริหารเพื่อกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนอยู่ตลอดด้วยเพียงเท่านี้ก็จะช่วยปกป้องร่างกายของเราให้ห่างไกลจากปัญหาสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาวได้อีกด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะเห็นว่าวันนี้เราพูดถึง อาหารจำนวน10ชนิด10แบบนะครับว่าเป็นอาหารที่สามารถที่จะช่วยในการบำรุงเลือดหรือ10สุดยอดอาหารบำรุงเลือด เดี๋ยวสรุปอีกครั้งครับอาหารที่บำรุงเลือด10ชนิดคืออะไรบ้าง 1. เลือดสัตว์ตับสัตว์เนื้อสัตว์ 2. ผักใบเขียวเข้ม 3. ไข่ 4. พวกธัญพืชต่างๆ 5. อาหารทะเล เลข5อย่างจะเป็นเรื่องของผลไม้ครับ 6. ทับทิม 7. แก้วมังกร 8. สตรอเบอรี่ 9. กล้วย และ 10 คือแตงโมนะครับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 10 สุดยอดอาหารบำรุงเลือด ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ